อ่ะ <coughs> สวัสดีตอนสายๆนะคะเพื่อนๆ กลับมาพบกับยายน้อยคือเก่าเหรอจ้าเมื่อนี้ก็ได้ วันนี้มาเอามันแล้วนะคะ มาเอาหัวจ้ะเพื่อนๆบาทนี่ หลังจากที่ตัดต้นโคนต้นเสร็จแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้ตั้งกองนะคะเพื่อนๆ ต้นก็บ่ทันได้ตั้งไว้ดอก แต่มาเอาหัวก่อนจ้ะเพื่อนๆ จะได้เอาไปจำหน่ายเพราะใกล้มื้อใกล้วันแล้ว ใกล้มื้อที่ได้ใส่นี้ <laughs> ก็เลยจำเป็น ต้องรีบเอาหัวก่อนเพื่อนเอ๋ย นี่เลยจ้ะหัวกับว่าปันไดดอก เอา ตากับหลานไปทางไหนนี่ เบิ่งอ้อยยายหน่อยพี่น้องเอ้ย ปีนี้ทำไว้หลากหลายชนิดนะคะ หอนแต่สิเฮ็ดอ้อย กับปัญหาเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอ้อยก็ได้ เขาบ่ให้จูดสิเฮ็ดจังไดปีหน้าต่อไปเนี่ย สงสัยค่าใช้จ่ายบานปลายแน่นอน ถ้าบ่ให้จูดอะ ไม่ปีหน้าค่อยว่ากันถ้าเขามี นโยบายใหม่มา เดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับเรื่องอ้อยนะคะ ตอนนี้ว่ากันเรื่องมันก่อนจ้ะ นี่เลย คนงานมาไม่กี่คนดอก พอได้ทำอยู่จ้าเพื่อนๆ เอาขึ้นไปไว้พุ่น หัวคือบ่มี ใส่ละหัว เบิ่งหัวพี่น้องเอ้ย อันนี้อีเขียวนะคะ เขียวบาซิน หัวก็ดกอยู่แต่หัวไม่เยอะ เน่าหมดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เบิ่ง วิถี ชาวมัน วิถีชาวมันนะคะเพื่อนๆแต่สิพอได้อยุจ้ะ แต่ว่าตอนนี้ขอเก็บก่อนนะคะเพื่อนๆจ้ะ เพื่อนไปแล้วคุณ เพื่อนเก็บออกนาไปแล้ว เดี๋ยวยายน้อยจะเก็บแล้วจะเพื่อนๆไป มาเก็บมันกันต่อเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ขอใส่ถุงมือก่อนนะคะ เบื้องหัว เก็บทั้งไหนเนี่ย สองแถวนั้นลงทางนู้นเหรอ อื้อหือ โอ้ยเน่าหลาย เน่าคักเน่าคัก พออีหยังเขาบ่นี่เน่าเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย มันยายน้อยก็ได้ เดี๋ยวใส่ถุงมือสักข้างก่อนนะคะเพื่อนๆ บ่ใส่กับบ่ได้นะจ๊ะ เสียวมือมากเลยจ้ะ ต้องใส่ค่ะเพื่อนๆ ปุ่นตากับหลาน ไปจ้ะ นี่เลย สู้ ถึงจะเน่าเราก็สู้จ้ะเพื่อนๆ เอาปันใดเขาก็ต้องสู้ เพราะว่ามันแต่งบ่ได้เนาะ หอดยามฝนมันก็เบิด ฝนมันยามฝนมันก็ฝนมันก็มาจังเพื่อนๆเอ้ย ได้ส่ำใดก็ต้องได้เอาละพี่น้อง อืม แทบสิบ่มีหัวให้จับเลยพี่น้องจ้ะนี่ หัวมันก็บ่ใหญ่บ่ตึงบ่ตังเลยพี่น้องเอ้ย เน่าเบิดละ อืม หัวบ่เบิกเลยวะ หัวไม่เวิร์กเหมือนอยู่โน่นเลย อืม เน่าเบิด อืม แล้วแต่เงา เอาจังไหนระบาดเนี่ย แล้วแต่เงาเอายังไงดี อืม มันเบิดแล้วเด้นี่ หัวน่ะ เงามีก็มีเงาบ่มีก็บ่มีล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ เบิ่งเลยเบิ่งเบิ่งเบิ่งอืม เบิดแล้วเป็นหัวมันอืม เน่าหลายปุ่นน่ะ เน่าวังเดือนตุลานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ฝนคือเดือนตุลามาหักมาคักมาเนี่ย มาจนว่าน้ำท่วม ฝนมาคัก มันก็เลยเบิด อืม ไป เดี๋ยวยายน้อยขอยุติการแสดงคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เก็บมันก่อนจะเดี๋ยวสิบ่ทันเพื่อน